มาเฮ็ดกล้วยฉาบไว้กินจ้าพี่น้อง เกลือ 1 ช้อนกับน้ำเปล่าจ้า ไว้แช่กล้วย ปอกไว้เรียบร้อย เฮาก็มาสไลด์จ้า กล้วยหวีเดียวเด้อจ้า มื้อนี้เฮ็ดกิน เรียบร้อยจ้า ตั้งกระทะให้ร้อน เกลือลงไปนิดหน่อย เอากล้วยลงไปเท เอาเกลือลงไปใส่นำ เวลาเฮาทอดนี่คือ ให้กล้วยมันมีความนัวนำจ้า ทอดจนกรอบจ้า จั่งใดจั่งสิฮู้ว่ากรอบ มันกะซวงเชียงซวงเชียงพี่น้อง มันดังคือหนังจีนนี่ล่ะ <laughs> หรือบ่ก็เอาขึ้นมาซิมเบิ่งก็ได้ค่ะ ถ้าบ่แน่ใจ คนไปเรื่อยๆ จ้า ทอดไปเรื่อยๆ สุกเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเฮ็ดน้ำเชื่อมกันต่อจ้า น้ำเปล่านิดหน่อย น้ำตาลทรายขาว 2 ทัพพี คนไปเรื่อยๆ ให้น้ำตาลละลายจ้า จากนั้นก็เอาไปโรยกล้วยที่เราทอดไว้จ้า คนให้เข้ากัน แค่นี้ก็เรียบร้อยจ้า เอาบรรจุใส่ถุงไว้ท่ากินจ้า เฮ็ดง่ายๆ จ้าพี่น้อง ว่าตั้งแต่มีเครื่องสไลด์กล้วยก็ง่ายจ้ะ เฮ็ดคราวเดียวก็ได้กิน ได้สามถุงจ้า ไว้ท่าให้หลานน้อยกิน ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามจ้า